21 มิถุนาป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 22 สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกับแฟนๆรายการเช่นเคยฮะใน คลิปวิดีโอป.ปลามาขายเหรียญฮะเป็น EP ที่ 22 แล้วสำหรับครั้งนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าป.ปลานำเหรียญอะไรมาจำหน่ายขายแบ่งปันกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะท่านผู้ชมเพราะว่า หลายรายการพอสมควรเนาะเกรงว่าเวลาจะ ล่วงเลยไปไกลฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะว่ามีเหรียญอะไรบ้างที่ ป.ปลามาจำหน่ายขายกันในคลิปนี้แล้วก็ราคาเท่าไหร่ราคายังไงไปยังไงถึงยังไงกันแล้วนะฮะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาดู รายการแรกเลยนะที่ช่องป.ปลามาจำหน่ายขายกันในวันนี้นะฮะ เผื่อว่ามีใครอยากได้นะเหรียญเด็ดๆไม่มีนะท่านผู้ชมมาคลิปนี้ไม่มีเหรียญเด็ดนะมีน้อยมากครับ เพราะว่าป.ปลาหยุดไปถึง2วันโอเคเนาะก็เริ่มกันจากรายการแรกที่ป.ปลานำมาฝากฮะหยิบยกเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2530ฮะ เราจำหน่ายขายออกกันในราคาเหรียญละ70 บาทสภาพผิวยังสวยท่านผู้ชม วันนี้เหมือนดูว่า จะพบเจอกันได้ง่ายฮะแต่ว่าท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญที่กำลังได้รับความนิยมนะฮะก็ใคร ที่มองอนาคตก็น่าจะเก็บสะสมได้นะฮะในราคาที่ยังพอจับต้องกันได้ประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวถ้ามีราคาคาดเคลื่อนอะไรขึ้นลงเนี่ยเดี๋ยวป้าปลาจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ต่อมาฮะเป็นเหรียญ50 สตางค์ รูปแบบพระเศียรเล็กเช่นเดียวกันเนื้อทองเหลืองนะฮะ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2534ฮะ เป็นเหรียญหายาก ติดอันดับที่2ฮะ เราขายกันในราคาเหรียญละ80 บาทเท่านั้นเองฮะ มีอยู่หลายเหรียญพอสมควรฮะก็มีลูกค้าที่ดูช่องป.ปลาแล้วก็เชื่อฮะก็ นำมาจำหน่ายขายแบ่งปันให้กับช่องของป.ปลานะแล้วป.ปลาก็มาจำหน่ายขายต่อฮะก็รู้สึกว่าจะมีอยู่เป็นประมาณ10เหรียญนะท่านผู้ชมประมาณ10เหรียญเลยทีเดียวต่อมาท่านผู้ชมเป็น มีไม่กี่เหรียญสำหรับเหรียญ1บาทครุฑปีพ.ศ. 2517มาระยะหลังในสภาพผิวก็โอเคท่านผู้ชม ดูสวยเห็นไหมฮะดูสวยอยู่เนาะก็ เราก็ยังขายกันในราคาเหรียญละ30 บาทอยู่ สำหรับเหรียญ1บาทครุฑใครเร็วใครได้เนาะ ก็เป็นเหรียญต่อมาก็เหรียญ2บาทปีพ.ศ. 2551ฮะ เราขายกันในราคาเหรียญละ6บาทเท่านั้นเองณปัจจุบันวันนี้เนาะ แล้วก็ เป็นเหรียญ2 บาทสีเงินปีพ.ศ. 2550 ฮะ เราขายกันในราคาเหรียญละ10 บาทเท่านั้นเองฮะในรอบ4 เดือนก็ยังไม่มีการขยับราคาอะไรนะช่องของป.ปลาก็ยังอยู่ที่เหรียญละ10 บาทประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะนี่เป็นเหรียญ1 บาทเรือหงส์ฮะยอดจำนวนการผลิตเยอะแต่ว่า รับนอกลอกติดมานะฮะ มีแฟนรายการขอฝากส่งมาเป็นขายเป็นค่าจัดส่งป.ปลาก็รับมาเจ้าละ3 เหรียญ5 เหรียญก็มาสะสมไว้ก็มาบอกขายต่อฮะรับมาก็ประมาณ4 บาทแล้วนะฮะป.ปลาก็ขายออกราคาเหรียญละ6 บาทเนาะร่วมด้วยช่วยกันฮะป.ปลาก็ช่วยซื้อถึงไม่ใช่เหรียญหลักก็ป.ปลาก็ช่วยฮะ รับเจ้าละเหรียญ2 เหรียญ3 เหรียญติดมาแล้วก็มาสะสมไว้แล้วก็มาเสี่ยงจำหน่ายขายออกเอาราคา6 บาทเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็เป็น เหรียญ1 บาทตราแผ่นดินฮะ นี่ก็ติดมาเรื่อยๆเนาะ ใครอยากได้เหรียญละ6 บาท สภาพดูดีท่านผู้ชมบางล็อต เจ้าของเหรียญเขาเก็บสะสมไว้ดีมากฮะถึงจะเป็นผ่านมาหลายปีแต่ว่าเหรียญของเขาก็ยังสวยงามนะฮะ ยังคมชัดอยู่6 บาทเท่านั้นเองนะฮะต่อมาฮะนี่ก็6 บาทเช่นเดียวกันฮะ เป็นเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2525 หลังวัดพระแก้วฮะ เราให้ราคากันอยู่ที่6 บาทก็ลองดูนะฮะจับเหรียญนั้นเหรียญนี้ปะปนกันไปรวบรวมฮะสำหรับใครที่ไปจำหน่ายขายต่ออะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็เป็นเหรียญ5 บาท เรือสุพรรณหงส์ฮะ ปีพ.ศ. 2530 ฮะพ.ศ. 2530 เราจำหน่ายขายกันในราคาเหรียญละ15 บาทเท่านั้นเองปัจจุบันวันนี้ฮะเพราะราคารับซื้อเข้าก็อยู่ที่10 บาทนะท่านผู้ชมนะ จนถึงตอนนี้ก็เหลือราคารับซื้อเข้า10 บาทขายออก15 บาท ต่อมาฮะต่อมาก็เป็น5 บาท กาญจนาภิเษกฮะเหรียญนี้ก็ ขายออก15 บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชม ขายออก15 บาทเท่านั้นเองเนาะแล้วก็เป็นเหรียญ เหรียญ1 บาท เสด็จในวัดพระนครฮะ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่80 บาทโอเคนะฮะแล้วก็เป็นเหรียญ1 บาท3 รอบฮะราคาเช่นเดียวกัน80 บาทฮะ ที่จริงของเข้ามาเยอะเมื่อวานท่านผู้ชมแต่ว่าติดจองหมดปะปลาก็เลยไม่ได้เอามาทำคลิปนะก็ต้องแบ่งให้คนที่ก็จองข้ามไว้ก่อนยังไงเดี๋ยวปะปลาก็ปรับปรุงใหม่เนาะปรับปรุงใหม่ แล้วก็เป็นนี่ฮะท่านผู้ชมการแข่ง เหรียญนี้มาผิดอีกแล้วท่านผู้ชมเขาคล้ายกันมากฮะแตกต่างกันนิดเดียวโอเคเนาะ ก็เป็นเหรียญ1 บาทที่ลึกเช่นเดียวกันกีฬาแหลมทองนะฮะประมาณนั้น ครั้งที่8ก็เหรียญละ ประมาณ ป.ปลาขายออก20 บาทแล้วกันนะเดี๋ยวป.ปลาก็คงจะรับซื้อเข้าในราคาเหรียญละ10 บาท15 บาทเท่านั้นเองเดี๋ยวค่อยพูดราคาใหม่สำหรับคนที่ส่งมาประเมินราคาเนาะ คลิปนี้ป.ปลาขายออกเหรียญละ20 บาทนะท่านผู้ชมนะโอเคนะฮะแสดงว่าราคารับซื้อเข้าคงจะถูกกว่านี้อย่างแน่นอนโอเค เดี๋ยวรายการจะล่าช้าสำหรับแฟนรายการเนาะก็มาดูฮะ นี่เป็นเหรียญ5บาทคุดผาฮะ5บาทคุดผาคลิปล่าสุดป.ปาประกาศรับซื้อให้ราคาเหรียญละ40บาทฮะ ตอนนี้ ป.ปาให้ราคารับซื้อเข้าเหรียญละ40บาท ป.ปาก็ยังคงขายออกเหรียญละ60บาทเช่นเดิมนะฮะถ้า ป.ปาจำ การขายออกราคาขายออกไม่คลาดเคลื่อนนะฮะ ป.ปาขายออกเหรียญละ60บาท ป.ปาก็รับซื้อเข้าในราคาเหรียญละ40บาทเพิ่มจาก30บาทเป็น40บาทเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ ราคาดูกันวันต่อวันนะท่านผู้ชมเนาะ ต่อมาก็เป็นเหรียญคุดเฉียงฮะสภาพดูดีอยู่นะฮะเก่าดูดีอ่ะ ก็ ขายออกในราคาเหรียญละ20บาท ถ้าจำไม่ผิดนะเหรียญละ20บาทยังไงก็ไปคุยกับน้องหลังไมค์อีกทีเนาะคุยทางไลน์ทีนึง สำหรับปีพ.ศ. 2520นะฮะ คุดเฉียงนะฮะ แล้วก็เป็นปีพ.ศ. 2522ฮะ เราขายออกในราคาเหรียญละ15บาท เท่านั้นเองอ่ะ15บาทนั่นแสดงว่าเหรียญนี้รับเข้าเหรียญละ10บาทนะท่านผู้ชมโอเคเนาะราคาน้อยมากท่านผู้ชมเหรียญหนึ่ง5บาท6บาทเนี่ย บอกตรงๆฮะ ถ้ายอดขายได้น้อยเนี่ยก็เราต้องมาบวก ค่าน้ำค่าไฟถ้าทำคลิปวิดีโอค่าพนักงานช่วยนี่ก็ท่านผู้ชม ก็อันตรายเหมือนกันสำหรับการซื้อขายเหรียญในปัจจุบันวันนี้ก็ มาร่วมด้วยช่วยกันนะท่านผู้ชมฮะ บางเหรียญป.ปาก็ อาจจะได้ ลดราคาลงมั่งขึ้นราคาลงมั่งนะฮะท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็นเหรียญที่ระลึกวาระเดียวกันนะฮะเป็นชนิดราคา20บาทนิกเกิลนะท่านผู้ชมอ่ะ นี่นะฮะ เราขายออกในราคาเหรียญละ อยู่ในตลับเนาะก็รู้สึกว่าอ่ะป.ปาให้ไปแล้วกันคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะ40บาทเนาะไม่ผ่านการใช้งานนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูเอานะฮะ โอเคนะฮะเป็นเหรียญ20บาท เนื้อนิกเกิลไม่ผ่านการใช้งานวาระเดียวกันฮะบางทีแฟนรายการก็ส่งมาอย่างนี้นะฮะรับซื้อนอกรอบส่งมาให้อ่ะก็รับกันไปราคารับซื้อก็30-35 บาทแล้วนะท่านผู้ชม ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนว่าเหรียญ20บาทนิกเกิล70กว่าวาระเนี่ยราคาถูกมากนะฮะไม่ได้แพงอย่างที่ใครๆคิดแล้วก็เห็นรูปลักษณ์ของเหรียญเลยประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวมีเวลาป.ปาจะมาทำตัวหลักๆให้ดูเนาะ แล้วก็มีอีกเหรียญนึงท่านผู้ชมอ่ะนี่ก็ เป็นอีกวาระหนึ่งที่เหลืออยู่เหรียญเดียวท่านผู้ชมก็ลองดูเนาะเดี๋ยวเวลาจะไม่พอเหรียญละ40บาทนะฮะสำหรับตรงนี้ป.ปาไม่ขยับกล้องนะฮะตรงนี้นะฮะ แล้วก็เป็นเหรียญ5บาทที่ระลึกนะฮะอ่ะ มีอยู่ไม่กี่วาระหรอกครับนะมีอยู่ไม่กี่วาระที่ป.ปารับนอกรอบมานะฮะ ก็ลองมาจำหน่ายขายต่อดูเอาท่านผู้ชมฮะ ป.ปารับมาเหรียญหนึ่งก็ ประมาณ ไม่แพงท่านผู้ชมประมาณ10 บาทนะต้องบอกแฟนๆรายการตรงว่ารับมาประมาณ10 บาท ปอปาขายออกเหรียญละ15 บาทเองนะสำหรับเหรียญ5 บาทที่ระลึกนะฮะปอปาขายออก15 บาทแต่วันข้างหน้าราคาจะขึ้นจะลงไงเดี๋ยวปอปาก็จะมาขยับเองนะฮะปอปาจะมาขยับวันนี้ปอปาขายออกเหรียญละ15 บาทเท่านั้นเองมีอยู่ประมาณ10 เหรียญได้ท่านผู้ชมเนาะก็ปอปาวางไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เป็นเหรียญ ตัวติดฮะตัวติดก็คือเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 ฮะ มีเจ้าของเหรียญส่งมาให้ประมาณ2เหรียญอ่ะใครอยากได้นะมีอยู่2เหรียญเองเนาะสำหรับปีพ.ศ. 2541 หลังจากนั้นก็เป็นตัวน้องๆนะฮะก็เป็นปีพ.ศ. 2543 เหรียญละ20 บาทฮะ แล้วก็44นี่ก็20 บาทเช่นกัน ท้ายสุดก็มาเป็นปีพ.ศ. ท่านผู้ชมฮะวางเหรียญซับซ้อนอีกแล้ว โอเคเนาะก็เป็น44 44 กับ 43อ่ะปอปาวางเหรียญทับซ้อนกัน2เหรียญนี้ราคา20 บาทขายออกฮะแล้วก็มาเป็นปี 2540 ก็ยังขายออก20 บาทเช่นเดียวกัน ต้องเชื่อว่าของล็อตเนี่ยท่านผู้ชมมาขอบเหรียญเขาสวยมากครับท่านผู้ชมที่จริงเหรียญจะสวยเนี่ยไม่ต้องแบบ ไปขัดไปล้างมานะฮะขอให้ไม่มีสนิมจับมากเนี่ยท่านผู้ชมปอปาว่าสวยนะดูขอบนะฮะขอบทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะ สังเกตดูนะฮะก็โอเคฮะเหรียญที่ผ่านใช้ได้ขนาดนี้เนาะเหรียญละ20 บาทฮะยกเว้นปี 41 นะฮะโอเค 41 นี่ป๊าป๊าคงยังจะขายอยู่140 บาทประมาณนั้นนะฮะ โอเคเนาะแล้วก็ มารายการสุดท้าย ท่านผู้ชมฮะ นี่เป็นเหรียญ20รู้สึกจะเป็น50 สตางค์หรือเปล่าเหรียญนี้25 สตางค์ฮะ ในรูปแบบของ พระเศียรขวางฮะ โอเคนะฮะเหรียญนี้ใครอยากได้เป็นเหรียญ ยกเลิกการใช้จ่ายไปแล้วเนาะ พระเศียรขวางนะฮะ เหรียญ25 สตางค์ ปีพ.ศ. 2500 เหรียญนี้ปอปาขายออกในราคาเหรียญละ400 บาทฮะ400 บาทใครอยากได้นะฮะ เพราะว่าเป็นเหรียญโบราณนั้นปอปาก็จะจำหน่ายขายแพงนิดหนึ่งตามความ นิยมนะท่านผู้ชมนะอ่ะเหรียญละ400รูปแบบพระเศียรขวางนะฮะแล้วต่อมาฮะ ต่อมาเหรียญนี้ก็เป็น อยู่ในโซนรูปแบบพระเศียรขวางเช่นเดียวกันเดี๋ยวดูก่อนนะท่านผู้ชมเนาะแต่ราคาจะถูกกว่านะฮะ โอเคนะฮะดำนิดนึงเหรียญนี้ปอปาขายออก เดี๋ยวดูอีกรอบนะฮะท่านผู้ชมดูอีกรอบนะฮะ โอเคฮะท่านผู้ชมก็ยังอยู่ในโซนขวางฮะเอียงเล็กน้อยอ่ะปกติถ้าขวางเลยเนี่ยปอปาขายออกเหรียญละ300ฮะเพราะว่า เป็นเหรียญหมุนเวียนเพราะหมุนเวียนเยอะฮะจำนวนการผลิตเยอะถ้าขวางเลยเนี่ยปอปาขายออกเหรียญละ300 ถึง 400นะฮะ ปอปาขาย200ฮะเหรียญนี้ใครอยากได้อะนะปอปาขายให้200เกือบขวางฮะ โอเคเนาะ200เฉพาะเหรียญนี้นะฮะแล้วต่อมาท่านผู้ชมอ่ะอันนี้เป็นเหรียญ รู้สึกว่าจะเป็น50สตางค์ปีพ.ศ. 2546ครับท่านผู้ชม อ่ะปีพ.ศ. 2546 นะดูฮะเป็นรูปแบบไหนเอ่ยหมุนชืบ ท่านผู้ชมฮะอ่ะ เหรียญเลย ตรงฮะ ก็ ถ้าเอียงอยู่ด้านบนนะท่านผู้ชมจะแพงกว่าเอียงอยู่ด้านล่างทั้งสองรูปแบบนะฮะถ้าเอียงด้านบนเนี่ยจะสูงนิดนึงเหรียญนี้ใครอยากได้ฮะ ปอปาขายออกเหรียญละ400เช่นเดียวกันก็คือมี400อยู่2เหรียญฮะรูปแบบนี้กับรูปแบบนี้ โอเคนะฮะแต่เหรียญนี้อยู่สภาพนี้พอจะมองเห็นไหมท่านผู้ชมพอจะมองเห็นไหมฮะ เอามีเวลาเหลือนิดนึงเนาะชืบท่านผู้ชมดูนะฮะ เหรียญนี้ขวางฮะปอปาขายออกเหรียญละ400 บาทอันนี้เลยตรงมาก็คล้ายๆว่าเอียงนะฮะ เอียงเลยตรงปอปาจะติดคำว่าเอียงไว้นะฮะเพราะว่าราคาเขาจะไม่สูงเหมือนขวางเป๊ะตรงเป๊ะนะฮะเหรียญนี้ก็ปอปาขายออกเหรียญละ400เช่นเดียวกันนะเป็นเหรียญ25 สตางค์หมุนเวียนแล้วก็เป็นเหรียญพระเศียร เลยขวางเล็กน้อยฮะอ่ะปอปาขายออกในราคาเหรียญละ300แล้วกัน ถ้าขวาง ถ้าขวางเนี้ยก็จะราคา350 400นะฮะประมาณนั้นนะฮะ ขึ้นอยู่กับสภาพผิวด้วยท่านผู้ชมนะโอเคนะคลิปนี้ใครที่ดูแล้วก็ถ้าหากยังไม่เข้าใจก็ไลน์มาถามน้องแอดมินนะฮะใครอยากได้เหรียญไหนไปสะสมเผื่อจะตรงตามที่ นักสะสมที่ดูอยู่อยากได้เนาะก็ลองดูนะฮะที่จริง ท่านผู้ชมให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเหรียญหล่นนะฮะ ปอปาได้มาเหรียญนี้ฮะปอปาจะมาเป็นตัวอย่างคือนี่ฮะท่านผู้ชม เหรียญ ตั้ง รู้สึกว่าจะเป็น น่าจะเป็น25สตางค์นะฮะเหรียญนี้ปอปาก็ยังไม่ได้ศึกษาเลยนะฮะ ท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญ25สตางค์เนื้อดีบุกฮะ ปี2489นี่ฮะท่านผู้ชม25สตางค์น่าจะเป็นเนื้อดีบุก ปอปายังไม่ได้ศึกษาเลยนะฮะ อ่ะลองหมุนดูฮะเป็นการปั๊มผิดพลาดเนาะ เห็นไหมฮะ เห็นพระเศียรไหมฮะพระเศียรเป็นบ่ายโมงบ่ายสองอะไรประมาณนั้นนะฮะเลยตรงมาเหรียญนี้ก็เดี๋ยวป้าปาเก็บไว้เป็นตัวอย่างอันนี้ป้าปาขายแพงนะฮะ แพงนิดนึงนะฮะถ้าจะขายออกแต่ป้าปาขอเก็บไว้เป็นอาจารย์ก่อนนะฮะไว้ประกาศ ทำคลิปรับซื้อเนาะเห็นไหมท่านผู้ชมโอเคนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวป้าปาเก็บไว้ก่อนเอาไว้เป็นครูเนาะเป็นอาจารย์ จบแล้วนะสำหรับการมาประกาศขายเหรียญ EP ที่22ฮะนะ ก็จบละเดี๋ยวใครอยากได้ก็ดูคลิปจบ ปอปาออกคลิปก็ไลน์มาคุยกับน้องแอดมินนะฮะคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณและทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ